ไม่รีบจ้ะไม่รีบจ้ะ
มาแล้วครับ มาแล้วครับคุณผู้ชม
superjig ยี่สิบกรัมสีเรืองแสงครับนะ มาแล้วเป็นแผ่นมาเลย เป็นแผ่นมาเลยครับ
เอ้ยเอ้ยกาดพี่แจ้กาด สับสูงหน่อยพี่แจ้สับสูงหน่อย
เป็นแผ่น
สับสูงหน่อยเออ สูงกว่านี้อีกพี่สูงแบบสับขึ้นมากลางน้ำเลยบางทีมีไอ้เปาดูดไง
นี่มาแล้วจอน
โฉมครับโฉมงาม เอ้ยกระมงนี่หว่า มงมงมงพร้าวด้วย อ่ามีใครช่วยเอ้ยโดนโดน
เอามือดึงครับเฮ้ยเดี๋ยวเหยื่อขาดไม่ใช่อะไร
ช็อกเล็ก โอ้ยมะพร้าวเว้ยนะ
มะพร้าวครับมะพร้าวจิ๋วครับ
ขาวอ่อน
นี่ครับนะ superjig ยี่สิบกรัมสีเรืองแสงครับ
ไม่เห็นเลยเลย
ไม่เห็นเลยครับมิดไปแล้ว